ใครล่ะจะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการระบาดระลอกสอง นิด้าโพลเขาก็ไปสำรวจมุมมองความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนออกมาแล้วพบว่าคนที่หาเช้ากินค่ำจะได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะนิด้าโพลมีการเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องใครจะเดือดร้อนถ้าหากมีโควิด สิบเก้า รอบสอง ส่วนใหญ่เลยคือร้อยละ สี่สิบสามจุดหนึ่งสอง ระบุว่าคนจนที่หาเช้ากินค่ำรองลงมาร้อยละ สิบสี่จุดหกแปด ระบุว่าพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปร้อยละ เก้าจุดหกหก ระบุว่ากลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวเช่นโรงแรมบริษัททัวร์ไกด์ร้านอาหารเป็นต้นร้อยละ แปดจุดห้าเก้า ระบุว่าผู้ที่ปัจจุบันยังคงตกงานร้อยละ เจ็ดจุดห้าสาม ระบุว่ากลุ่มผู้เปราะบางในสังคมเช่นเด็กผู้สูงอายุคนพิการร้อยละ ห้าจุดศูนย์สอง ระบุว่าพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานร้อยละ สองจุดหกหก ระบุว่านักเรียนนักศึกษาร้อยละ สองจุดห้าเก้า ระบุว่าบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขร้อยละ สองจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระร้อยละ หนึ่งจุดสี่สี่ ระบุว่าเกษตรกรร้อยละ หนึ่งจุดสองเก้า ระบุว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดหก ระบุว่าข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะส่วนความคิดเห็นต่อมาตรการรวมถึงงบประมาณการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบถ้าหากเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบสอง พบว่าส่วนใหญ่คือร้อยละ สามสิบสามจุดห้าสี่ ระบุว่ารัฐบาลจะไม่มีงบประมาณสำหรับมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบรองลงมาคือร้อยละ สามสิบจุดแปด ระบุว่ามาตรการและงบประมาณการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจะเหมือนหรือเท่าเท่าเดิมร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ด ระบุว่ามาตรการงบประมาณการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจะน้อยลงร้อยละ สิบสามจุดหนึ่งหก ระบุว่ามาตรการงบประมาณการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจะมีมากขึ้นค่ะ